จากวิญญาณศาสนาเดี๋ยวนี้ หลุดออกจากวิญญาณธรรมบัญญัติเดี๋ยวนี้ หลุดออกจากความกลัวการถูกลงโทษเดี๋ยวนี้ เพราะพระวิญญาณไม่ได้ประทานจิตใจแห่งความขลาดกลัว พระวิญญาณไม่ได้นำท่านสู่การเป็นทาสต่อไปแต่นำท่านมาสู่การเป็นลูกและเราและเป็นพยานให้ท่านร้องเรียกพระเจ้าของท่านว่าอับบะ อับบะอับบะ ท่านเป็นที่รักแม้ท่านไม่น่ารัก Fill them now ไม่เหมือนเดิม <laughs> Fill them right now Lord โฮราบาคาชันทารามาขอไฟพระเจ้าเผาเดี๋ยวนี้ Fire ทุกคนที่อยู่ที่บ้าน ทุกคนที่อยู่ทางบ้าน right now เรเคเทเรเมชาทารามา ราบาบันตาราทาทาทาราทาทาทาไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมสูงกว่าเดิมล้นกว่าเดิมล้นกว่าเดิม มีมากกว่าเดิม Yes Lord เราสั่งในพระนามพระเยซูคนที่อยู่ในความกลัววิญญาณแห่งความกลัวจงออกมาจากปากของเขาณบัดนี้ Come out ออกมาจากปากของเขา วิญญาณแห่งกฎธรรมบัญญัติจงออกมาจากปากของเขาณบัดนี้ในนามเยซู Fire ไป ออกมาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละผมเห็นภาพที่บ้านคนที่กำลังจะอ้วกวิ่งไปในห้องน้ำเลยนะครับอ้วกเลยครับหรือไปหยิบถุงคว้าถุงมาเลยไอออกมาณบัดนี้ในนามเยซูใครอยากเลอะเลอะออกมาในนามเยซู ไป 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 เราประกาศว่าหมดเวลาของเจ้าแล้ว วิญญาณแห่งการ การเป็นทาสวิญญาณแห่งความกลัวไม่มีอำนาจเหนือเขาไม่มีอำนาจเหนือเขาไม่มีอำนาจเหนือเขาในพระนามเยซูชาวนาซาเรต ฮาเลลูยา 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 พระบิดายาเวเราขออธิษฐานอวยพร และนำการรักษาโรคมาสู่ทุกคนที่เจ็บป่วยให้คุณเอามือวางในร่างกายของคุณที่เจ็บป่วยเดี๋ยวนี้เลยนะครับเจ็บตรงไหนวางตรงนั้นเจ็บ หน้าอกวางตรงหน้าอกเจ็บท้องวางที่ท้องเจ็บไหล่วางที่ไหล่ รับด้วยความเชื่อนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับอย่าเพิ่งหลับตานะครับคนที่เจ็บป่วยเอามือวางในจุดที่คุณเจ็บป่วยเดี๋ยวนี้ แล้วมองที่กล้องนะถามคุณและให้คุณตอบที่บ้านนะครับ ฟังดีๆนะครับคุณเชื่อไหม ว่าพระเยซูสามารถรักษาโรคอะไรก็ได้เชื่อไหม ถ้าเชื่อคุณเปิดปากออกมาพูดที่บ้านว่าเชื่อ ผมกำลังจะบอกคุณว่าพระเยซูรักษาทุกคนที่เข้ามาหาพระองค์ให้หายได้พระคัมภีร์กล่าวไว้เช่นนั้นไม่ต้องมาเถียงกับผมไปเถียงกับพระคัมภีร์ ผมกำลังบอกกับคุณว่าพระเยซูสามารถรักษาโรคที่คุณกำลังทุกข์ทรมานอยู่ตอนนี้ได้ คุณเชื่อที่คุณเชื่อในสิ่งที่ผมกำลังบอกคุณไหม คุณเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังได้ยินไหม เชื่อไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อถ้าเชื่อ คุณก็รับพระคุณในการรักษาโรคเดี๋ยวนี้ จงหายโรคในนามเยซูด้วยรอยขีดและรอยแผลจงหายโรคเดี๋ยวนี้ในนามเยซูตั้งแต่หัวจรดเท้ากระดูกทุกข้อข้อต่อทุกส่วนเราสั่งกระดูกทุกข้อจงเป็นปกติร่างกายจงเป็นปกติหัวใจที่เต้นผิดจังหวะหัวใจที่โตผิดปกติจงกลับคืนสู่สภาพดีเดี๋ยวนี้หัวใจเอ๋ยก้มกราบต่อนามเยซูในพระนามของพระเยซูและเราสั่งโรคไมเกรนไบโพล่าโรคทางศีรษะนั้นกลับคืนสู่สภาพดี เราสาปมะเร็งทุกทุกเซลล์จงเหี่ยวฝ่อแห้งและร่วงโรยไปเดี๋ยวนี้ในนามเยซู เราสาปเจ้าเหมือนที่พระเยซูสาปต้นมะเดื่อเราสาปเจ้าเจ้าเซลล์มะเร็งเราสาปเจ้าซีสต์เราสาปเจ้าพวกเนื้องอกจงพินาศไปจงเหี่ยวและดับไปสลายไปเดี๋ยวนี้ในนามเยซูชาวนาซาเรต และเราปกคลุมพวกเขาไว้โดยพระคุณตั้งแต่หัวจรดเท้าจงหายดี จงหายดี จงหายดีอาการยอกอาการเจ็บจงออกไปจากร่างกายในพระนามเยซูชาวนาซาเรต อาเมน เช็คร่างกายเลยครับเจ็บตรงไหน ลองเช็คอีกครั้งหนึ่งครับ คนที่หายเจ็บให้พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่าพระเจ้ารักษาคุณยังไงในคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็น